สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าในลุคนี้นะคะ ซึ่งเป็นลุค Everyday Look นะคะ สามารถแต่งได้ในชีวิตประจำวัน ไปดูกันเลยค่ะว่าจะแต่งกันยังไงบ้างค่ะ เพื่อนๆต้องลง primer ก่อนนะคะ primer ก็จะเป็นตัวช่วยที่แบบช่วยเบลอรูขุมขนนะคะ จะช่วยหน้าขาวกระจ่างใสมาหนึ่งระดับ แต่วันนี้เราจะไม่ใช้รองพื้น เราจะใช้เป็นตัว cushion เพราะว่า cushion อ่ะมันจะเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็เร็วมากๆ ต่อไป เราจะมาลงตัวคอนซีลเลอร์กันนะคะ เพื่อปกปิดรอยดำรอยแดงรอยสิวเนาะ อันนี้ เออวันนี้จะเขียนคิ้วแบบ คิ้วตรงนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้แบบว่าดินสออย่างเงี้ย เนี่ย อย่างประมาณเนี้ย มันจะต้องแบบหางคิ้วหางตาและปลายจมูก มันจะต้องเฉียงกันถึงจะดีนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้สีตาประมาณนี้ แต่ยังไม่เสร็จค่ะ อืม เขียนตากันนะคะ วิธีการปัดมาสคาร่าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มี ที่ไม่ชอบดัดขนตา เอางี้ดีกว่า ก็ต้องลากขึ้นไปอย่างเงี้ย แล้วค้างไว้ นี่ลายดังก็จะวาดลงมานะคะ ตามสันจมูกของเรา เราลองทาสีนี้ดูนะ ค่ะ นี่ก็แต่งเสร็จแล้วนะคะ ลุควันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถไปลองแต่งตามกันดูได้เลยนะคะ ชอบหรือไม่ชอบยังไงสามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ